สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัสผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อยืดแขนยาวงานผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นงานอเมริกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า สามสิบเก้า บาทนะคะ สามสิบเจ็ด บาท ประมาณการสามสิบเจ็ดบาท
ค่ะ
หนึ่งกระสอบมีเป็นทั้งคอกลม
ค่ะ
ในหนึ่งกระสอบค่ะลูกค้าจ๋ามีเป็นทั้งคอปกนะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆค้าคอนั่นเองนะลูกค้าจ๋าค้าคอนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเรื่องเนื้อผ้าที่เราแบบว่าเจอนะลูกค้าจ๋าก็จะเป็นเนื้อคล้ายๆกับเนื้อยืด
ค่ะ
อ่าแล้วก็จะเป็นเนื้อคล้ายๆกับอ่าเนื้อกีฬานะคะลูกค้าจ๋าที่ปนมานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋ารายการสุดท้ายก่อนไปกินข้าวเที่ยงค่ะ ลูกค้าจ๋าแซ่บๆตำบักหุ่งน้ำกันลูกค้าจ๋าหมวดนี้ เป็นเสื้อยืดแขนยาวค่ะ ผู้ชายใส่ได้ ผู้หญิงก็ใส่ดีนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันไปเลยยั่วๆกันไปเลยอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะ
ค่ะ
เป็นเนื้อผ้ายืดก็จริงนะ แต่ว่าไม่ได้เป็นเนื้อผ้ายืดที่หนาๆนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสามารถใส่ทำไร่ทำสวน
ได้
สามารถใส่กลางแจ้งได้หรือว่าจะใส่แบบว่าใส่เล่นใส่สบายได้ทั่วๆไปเลย
ได้ ได้ค่ะ
แล้วยิ่งเป็นหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราด้วยนะลูกค้าจ๋าแขนยาวแขนยาวที่ไม่ได้หนาอ่าถ้าเป็นแขนยาวประมาณแบบนี้สามารถใส่กันกับแจ็คเก็ตผ้าล่ม
ค่ะ ได้ค่ะ
ข้างนอกอีกชั้นหนึ่งได้นะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นทำงานเกี่ยวกับกลุ่มก่อสร้างก็ได้นะลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นน่าสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลย
ได้เลยค่ะ
ขายงานผู้ชายอยู่แล้วนะลูกค้าจ๋าหรือว่าอยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่ขายแนววัยรุ่นก็สามารถเอาไปขายได้
ได้ค่ะ
หรือจะเป็นกลุ่มที่คล้ายๆกับกลุ่มหมาทำสวนก็ได้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ เป็นยืดแขนยาวค่ะ ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยนะคะ คอกลมมีมาคอโปโลมีมาค่ะ ลูกค้าจ๋าเนื้อผ้ายืดมีมา เป็นเนื้อผ้าอ่าสไตล์กีฬามีมาค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าสไตล์คล้ายๆกับเนื้อโปโลนะคะ ลูกค้าจ๋าก็มีมานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคะเขากันมาอาดิดา
ค่ะ
สอันนั้นเป็นของอะไรคะ
แขนน้อยคอกโคไดนะคะ
อ่าอะคอคได นะลูกค้าจ๋าอาดิดาสก็มานะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นอะคอคไดก็มีนะคะลูก่ค้าจ๋าอ่ะ
ค่ะ ใช ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเน้นเป็นงานแขนยาวนะคะลูกค้าจ๋าแต่เรื่องคอเหมือนที่แจ้งนะลูกค้าจ๋าคักมานะจะเป็นคอกลมก็ได้นะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นคอปกก็ดีนะคะแล้วเป็นงานรวมด้วยลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็คะนะถ้าเป็นงานรวมปุ๊บแบรนด์เราก็รวม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไซส์เราก็รวม
ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋างานแบรนด์นี่มีตั้งแต่โซนงานญี่ปุ่นก็มี
ค่ะ
งานอเมริกาก็มานะคะเรื่องแบบว่าอ่าไซส์สไตล์ก็ค้ามาหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าค้าค้าเขากันมาหมดเลยแต่ยังไงก็คุ้ม
ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
รับเป็นกระสอบนี้ก็ดีนะลูกค้าจ๋าทางที่ดีนะลูกค้าจ๋า อ่าซื้อให้ครบสองหมื่น
จ้ะ
เพื่อจะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทก็ได้นะลูกค้าจะหรือว่าจะซื้อสิบกระสอบก็ดีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าซื้อครบยอด สองหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าได้ส่วนลด หนึ่งพัน พร้อมเป็นสมาชิกกับทางบัคเลยลูกค้าจ๋าอันนี้อะไรนะคะ อันตาไกไหม
อ่าเลือกขอบ
ตาไกพอสันวะ อ่าลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้นะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้ทุกตัวนะคะ เรื่องไซส์มีคละมาเลยนะคะ S M L นะคะ มีคละไซส์มาอยู่ในนี้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะค้ามาหมดเลยมีแต่ลายริ้วลายไม่ริ้วสีพื้นนะลูกค้าจ๋าค้ามาหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า
ใช่ค่ะ
อาจจะมีเป็นบางตัวนะคะ ที่ผู้อ่าคุณผู้หญิงสามารถใส่กับคุณผู้ชายได้
ได้ค่ะ
แต่ว่าหลักๆของเขาค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นงานผู้ชายนะคะ แต่ว่าแยกไม่ออกนะว่าอันไหนหญิงอันไหนชาย
ค่ะ ใช่แล้ว
เพราะว่าสามารถใส่ด้วยกันได้ ยิ่งเป็นแขนยาวหมวดนี้เหมือนที่แจ้งค่ะลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปขายได้เลย
จ้า
ต้นทุน สามสิบเจ็ด บาทบางตัวนะ เอาไปขาย แปดสิบ บาทก็ได้เอาเร็วๆแปดสิบ
ได้ค่ะ
บาทก็ได้หรือว่าจะตัวละร้อยก็ได้นะลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าอยากขายที่ต้นทุนที่ถูกลงกว่า แปดสิบ ก็ไม่ยาก
ค่ะ
ซื้อครบ สองหมื่น ลด หนึ่งพัน หรือว่าจะซื้อ สิบ กระสอบ ถ้าซื้อ สิบ กระสอบต้นทุนของลูกค้าจะลด
ใช่ค่ะ
ลดต่อชิ้นไปอีกก็สามารถเอาไปขายได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อยืดแขนยาวนะคะ ใส่แบบว่าคุมแดดก็ได้ ลูกค้าจ๋ากันหนาวก็ดีนะคะ ลูกค้าจ๋าใส่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ขับขี่รถก็ได้ หรือใส่ทำงานก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ทำงานใส่ลำลองได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้เป็นเสื้อยืดแขนยาวนะคะ ของคุณผู้ชายนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่อย่างที่แจ้งเลยเด้อเหมือนที่พี่แอ๋วบอก ดูไม่ออกเลยนะคะ ว่าอันไหนหญิงอันไหนชายนะคะ สามารถใส่ด้วยกันได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ อันไหนที่เป็นโปโลสไตล์แบบนี้นะคะสามารถเอาไปทำราคาได้
ค่ะ ได้ค่ะ
สามารถเอาไปต่อยอดได้เลย
ได้ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าขายตัวละร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบก็ได้
ได้ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นที่ราคาแพงนะคะ แนะนำให้คัดแยกแบรนด์ออกมา แล้วก็เอาไปซักเอาไปรีดนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจน
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้องแจ้งก่อนนิดนึงนะว่าถ้าซักกับไม่ซักในเนื้อผ้าจะไม่เงา ถ้าซักปุ๊บรีดปั๊บเนื้อผ้าเงาแน่นอน
ค่ะ
ถ้าลูกค้าเอาไปสไตล์แบบนี้ขายได้เลยถามว่าขายได้ไหม ขายได้แต่เนื้อผ้าจะไม่เงาจะไม่ใหม่
ค่ะ
อ่าของเราแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าเอาไปซักเอาไปรีดนะคะลูกค้าจ๋าเพื่อจะได้เห็นรูปภาพที่ชัดเจนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าซักรีดขึ้นมาค่ะ ลูกค้าจ๋าผ้าเงาผ้าใหม่และเห็นทรงที่แน่ชัดนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการ สามสิบเจ็ด บาท ลูกค้าจ๋า สามสิบเจ็ด บาท ลูกค้าเอาไปขายตัวละร้อยได้ แปดเก้าได
ได้ค่ะ ได้จ้า
้ห้าเก้าก็ได้
ได้ ได
ลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
้ จ้ะ
ลูกค้าสามารถไปคัดแยกทำราคาได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะได้เลยนะยิ่งที่แบรนด์เราเจอนะคะ เป็นของพูม่ามี
ค่ะ มีค่ะ
อาดิดาสมานะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นของอคอคไดมี
มาค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็จะเป็นแบรนด์ตัวตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นของ
ค่ะ
เอช เอ็ม มีนะลูกค้าจ๋าแบรนด์นะคะ
ค่ะ
เราจะเยอะๆนิดนึงมาที่แจ้งนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็ เอซิก นะที่เราเจออุ้ยแบรนด์เยอะอยู่นะ
เยอะมากนะคะแบรนด์
แบรนด์เยอะนะ
แบรนด์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นทั้งแบรนด์กีฬานะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นทั้งแบรนด์แบบว่าทั่วไปนะคะ มีคลาสมาหมดเลยนะคะ อุ้ยตัวนี้ made in ยู เอส เอ ค่ะ
อันนี้ป้ายห้อยมาเลย
ตัวนี้ ป๊า
อันนี้มือหนึ่งค่ะนางค่ะอันนี้ป้ายห้อยมาเลยค่ะ
ด ค่ะ
เป็นคอกลมแบบนี้นะคะป้ายห้อยมาเลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ
อ่า
ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะ ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าได้ตามที่รีวิวนี้ หยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือนะคะสายลุ้นสายแบบว่าอยากลุ้นเองอยากเปิดเองนะคะลูกค้าจ๋า
เอาไปเปิดเอง ค่ะ
แนะนำเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ ราคาเท่ากันจำนวนตัวแต่ละกระสอบนะคะ อาจได้ไม่เท่ากันให้เน้นที่น้ำหนัก
ค่ะ
สี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
โลนะคะ
อ่ะคุณภาพก็เหมือนกันด้วยนะคะแบรนด์ตัวนี้เป็นของ
ใช่ค่ะ
Under Armour ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะตัวนี้เป็นของ
ค่ะ
Under Armour สวยอ่ะ
สวยจริงอ่ะ
บอกได้คำเดียว
ค่ะ
ชอบตรงที่คอนะ ชอบคอปกก็อยู่ในนี้ชอบคอกลมก็อยู่ในนี้
ยังไงคะ ค่ะ ค่ะ
ชอบผ้ายืดก็อยู่ในนี้ชอบเป็นสไตล์คล้ายๆกับเนื้อกีฬาก็มานะลูกค้าจ๋าราคาเราก็คุ้มค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นน่าสนใจซี
ค่ะ
เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ให้ด่วนให้เร็วให้ไวกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะอุ้ยไฟห้อย
สนใจนะลูกค้าจ๋า เอฟ ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไวนะคะ ชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้นะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลยลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อยืดแขนยาวใส่ง่ายใส่สบายค่ะ บางตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นแบบว่าลายสกรีนนะคะ ลูกค้าจ๋าสกรีนรูปภาพสกรีนตัวหนังสือนะคะ ก็คือมีคละมา บางตัวไม่กรีนก็มีติดมานะคะ
จะเอ่อค่ะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือยังไงนะคะเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นหมวดเสื้อยืดแขนยาวผู้ชายนะลูกค้าจ๋าแต่ขาคอนะอาจจะมีทั้งคอกลมแล้วก็คอปกนะคะเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา
ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการ สามสิบเจ็ด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้นะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ